สวัสดีค่ะ ทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ เช้านี้ญาญ่าพามาเบิง ลูกพรุนค่ะ <laughs> ทักทายกันอยู่กลางสวนลูกพรุนนะคะเนาะ ยาร่าฮัลโหล ฮัลโหล กุ๊ก กุ๊กมา อ่า Ja alles gut อืม เดี๋ยวยายาพาเบิงลูกพรุนค่ะ ตอนนี้กะ ออกเยอะมากนะคะ ดกคักค่ะ ดกดกดกคักดกแน่ มีสุกิ่งสุก งาพุ่นนะคะ หน่วยกะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ พุ่นนะคะ โอ้ดกคักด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 ก ดกคักดกแน่ค่ะ เดี๋ยวปีนี้ย่าย่าสิลองเฮ็ดลูกพรุนตากแห้ง <laughs> สิเอากลับเมืองไทยนำ แต่ว่าจริงๆลูกพรุนอยู่เมืองไทยก็มีขายคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้ากินสดนี่มัน มันรสชาติมันสิดีค่ะ มันสิแซ่บกว่า มันก็สิ บางพันธุ์ก็ส้มเลยค่ะ บักลูกพรุน แต่ว่าส่วนที่พวกย่าย่าปลูกนี่อ่าที่พวกย่าย่าปลูกนี่คือมันสิหวานค่ะ หวานแล้วก็หน่วยใหญ่ ลูกค้ามาซื้ออ่าสิได้ขายช่วงเดียวกันกับช่วงเชอรี่ออกค่ะ แต่แอปเปิลนี่ก็สิเก็บพุ่นละค่ะ ลูกลูกพลัมกะลูกพลัมบ่หลายก็สิเก็บช่วงเดียวกันกับอ่าบักบัก เชอรี่เกือบเมิดเลยละมั้งค่ะ ลูกพลัมออก นะคะ แต่ว่าแอปเปิลนี่ก็สิประมาณเดือน ปลายเดือนสิงหาพุ่นละค่ะ สิงหากันยา ตุลาพฤศจิกานะคะเมิดเดือนพฤศจิกาเกือบเกือบปลายเดือนค่ะ ปีที่แล้ว เนาะค่ะ นี่ยายาพาเบิง ดกค่ะ ดกมีทุกกิ่งทุกงาเลยอะค่ะ ดกคักดกแน่ดกอีหลี แต่ว่าแอปเปิลนี่ ออกดอกพร้อมกันอยู่ค่ะ ออกดอกพร้อมกัน แต่ว่าแอปเปิลนี่สีแท่งหน่วยสากว่าเชอรี่สีแท่งหน่วยสากว่าลูกพลัมลูกพรุน นะคะ แอปเปิลนี่ก็ยังเป็น เป็นดอกตุ่มๆเออบ่แม่นเป็นหน่วย เป็นหน่วยแต่ว่ายังฝังยังฝังอยู่ในไอ้กลีบดอกไหมค่ะกลีบดอกร่วงแล้วก็แต่ว่ายังยังฝังอยู่ข้างในอยู่ แต่ว่าลูกพรุนลูกเชอรี่นี่ออกแล้ว นะคะ อันนี้เบิ้งลูกลูกพรุนก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวยายาสิพาไปเบิ้งหน่วยบักเชอรี่หน่อยค่ะ ออกหลายละโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเป็นนะคะดกคักดกแน่อีหลี เบิ้งกิ่งที่อ่า คลิปที่แล้วที่ยายาพาเบิ้งไอ้ที่หน่วยเก่ามันค้างต้นอยู่นี่ค่ะ หน่วยเก่ามันค้างต้นอยู่สองหน่วย <laughs> นะคะเบิ่งดูค่ะเบิ่งเบิ่งหน่วยมัน เต็มอยู่ค่ะดกอักลาก ดกแต่ว่าบักบักลูกพรุนนี่ดกขนาดใดก็ไม่ได้เด็ดทิม สบายค่ะลอกเก็บอย่างเดียวแต่เชอรี่นี่ดกดกนี่ต้องไปสาง ไปสางสางหน่วยมันทิมเพื่อที่จะบ่ให้มันแน่น ให้มันหน่วยใหญ่ค่ะเดี๋ยวยายาพายางไปเบิ้งแอปเปิลเบิ้งเชอรี่ ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ อ่าเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งแอปเปิลกันค่ะนี่แอปเปิลดอกกลีบดอกมันก็ร่วงหมดแล้วล่ะค่ะกลีบดอกร่วงหมดแล้วแต่ว่าหน่วยมันยังบ่บ่แท่งออกมาคือคือเชอรี่กับลูกพรุนเนี่ยค่ะ หน่วยมันก็สิยังฝัง หน่วยมันสิฝังเดี๋ยวนะคะหน่วยมันสิฝังอยู่ในไอ อยู่ในอยู่ในในกลีบดอกอยู่ค่ะหน่วยหน่วยมันยังบ่แท่งออกมา เดี๋ยวนะคะเชือกยาละ ติด เนี่ยค่ะเดี๋ยวยายาให้เบิ่ง มันมันสิเป็นหน่วยเนี่ยค่ะคือหน่วยมันนะคะที่ฝังฝังอยู่ในนี่เนี่ยค่ะกลีบดอกนี่หน่วยมันสิออกมาน้อยๆหนึ่งค่ะยังเห็นบ่ชัดดีค่ะนี่ค่ะคือหน่วยมันนี่ค่ะนี่นี่หน่วยน้อยๆนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันยังบ่แท่งหน่วยมันยังบ่แท่งหน่วยออกมา เอ้ย มันยังบ่แท่งหน่วยออกมาคือบักเชอรี่กับบักลูกพรุน เสือกยาลาของต้นไม้แล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวยายาสิพาย่างไปเบิ่ง ส่วนแอปเปิลเนาะค่ะว่าหน่วยอ้าวอย่าละว่าหน่วยมันไอออก แท่งออก หลายปันได ยาราคอม โอเคค่ะเดี๋ยวยายาพาไปดูนะคะ พายาราย่างเล่นค่ะ เฮ้ย เช้านี้แดดดีอากาศดีค่ะเริ่มฮ้อนแล้วหน้ายายาเริ่มสิมีเงา ความดำมากแล้วค่ะ <laughs> กันแดดก็เอาบ่อยู่ <laughs> เมื่อวานกับพากันปิดตะไคร้ตะไคร้อ่าต้นแอปเปิล ยาราคอม ได้กินหมาตัวอื่นค่ะเพิ่นก็สิจอดดมอยู่หั่นละ บ่ย่างจักเทื่อ <laughs> ยาระขี้ดื้อแห้งค่ะตอนนี้ขี้ดื้อหลาย เนี่ยค่ะก็เอาเน็ตเอาตะไคร้ลง ตื่นเช้ามากกับผ้ายาระย่างเล่น ลูกสาวล่ะ ขี้ดื้อขึ้นอย่างนี้ค่ะถ้าปล่อยเสือกนี่แล่นว่าสันย่านรถแทรกเตอร์ย่าน นั่นบ่เห็นหาเขาเหยียบเขาตาม ผูกไว้แต่ว่าถ้าย่ามอยู่ในสวนแต่ว่าเราเราก็หูของเราอยู่ดอกค่ะอันยาราขั้นเห็นรถมาสิเราก็สิหยุดอยู่ เราก็สิแลนขึ้นมาหายายาเพราะเราย่าน เราย่านเสียงย่านอย่างอยู่ค่ะยังปรับเจ้าของยังบ่ได้ ยังตื่นพะโวพะเวอยู่ เอ่อ ไทยญาญ่าอยู่กลางสวนนี่สินะคะญาญ่าย่างอ่าอยู่กลางสวนอยู่ร่องสวน เราก็สิออกมาริมถนนนี่แหละค่ะออกมาส่องเบิ่งเห็นคนไกลไปไกลมาแล้วก็สิเฮาบอกบอกบอกเฮาบัดนี้คันเขาจอดเล่นน้ำยานเขาก็แล่นหนีแล่น บัก สุดชีวิตพุ่นล่ะค่ะแล่นขึ้นเขาไปหาญาญ่า เฮ้ยถึงสวนเชอรี่แล้ว เดี๋ยวญาญ่าพาไปเบิ่งค่ะ Komm komm ยาระ komm hier นี่แหละค่ะมันก็สิแท่งหน่วยออกแล้วโอ้ดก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 ค่ะดกดก Komm ยาระ komm ดกแห้งค่ะดกแห้ง พุ่นนะคะ มีสุจีสุจีดกบักคักดกคักดกแน่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ โอ้ยเริ่มใหญ่ละเริ่มใหญ่ละ นะคะบัดนี้ต่อไปถ้ามันใหญ่อ่าขึ้นเป็นพวงย่อยจังน้อยพวกหญ้ายากับสิมาสางมันถิ่มเนี่ยค่ะเพราะมันดกแห้ง สางมันถิ่มเพื่อที่จะให้มันหน่วยใหญ่คือเคยเว้าไว้ให้ฟังนั่นแหละค่ะ คุณนะคะ ดกคัก อู้เยอะเยอะ จักหน่อยก็ได้เก็บเชอรี่ละค่ะได้ขายเชอรี่แล้วได้เจอลูกค้าละลูกค้าขึ้นฮอดญาญ่าแล้วป่านนี้ นี่แหละค่ะก็คือ เชอรี่กับบักแอปเปิลเอ้ยเชอรี่กับลูกพรุนนี่มันก็สิออกหน่วยก่อนแต่ว่าแอปเปิลนี่ยังอยู่ในกลีบดอกอยู่ค่ะอันยังฝังฝังหน่วยอยู่ในกลีบดอกอยู่ก็ยังบ่โผล่ออกมานะคะแต่ว่าเชอรี่กับแอปเปิลอ่ะเชอรี่กับลูกพรุนลูกลูกลูกพรุนนี่ออกแล้วแต่ว่าลูกพลัมนี่ญาญ่ายังบ่ได้ไปเบิ่งค่ะบ่รู้ว่าเป็นจังไดนะบุ ยาราสุรึกสุรึก ยาสุรึกโอเค เสือกไปของเสาออกบ่เป็น นั่นแหละค่ะญาญ่ากับ พาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะว่าอ่า ต่อไปมันสิเป็นจังไดแน่แต่ว่ายามเฮ็ดฮอดไอ้ ยามฮอดเวลาเอาตะข่ายเอาหยังลงสิคือฝรั่งเนาะค่ะคุณสามี ญาญ่าบ่ทายบ่ทายมันเสียเวลาเฮ็ดงานเราเป็นคนขยันได้ไหมคะ อยากเลยว่ามึงเถอะมื้อใดเฮ็ดอยู่ผู้เดียวสิถ่ายแม้แต่คลิปนี่ล่ะวะ <laughs> ญาญ่าเจ้าบ่ทาย อันเทิงเขาบ่อยากออกสื่อนะคะพวกฝรั่งความเป็นส่วนตัวเขาสูงแต่ว่าสามีเราก็จริงๆเราก็มักเล่นอยู่ค่ะมักเล่นออก อ่องกล้องออกเฟซออกหยังนำญาญ่าอยู่แต่ว่า ช่วงเวลางานเขานี่งานคืองานค่ะมือถือนี่บ่แตะเลย <laughs> นั่นแหละค่ะเดี๋ยวญาญ่าสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็คือสวนบักเชอรี่นี่แหละต่อไปพวกญาญ่าก็สิได้เก็บแล้วสักหน่อยก็เอาเน็ตขังเทิงลง เน็ตเน็ตข้างเทิงในแถวกลางก่อนค่ะในในร่องสวนก่อนไอเน็ตเน็ตที่ขวางๆอยู่นี่ค่ะ จังสิเอาออกทีหลังเพราะมันเป็นเน็ตที่คลุมคลุมรอบสวน เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเสร็จเฮ็ดหยังหรือว่าถ้าช่วงไหนมีโอกาสถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ญาญ่าสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ญาญ่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนพายาราย่างเล่นก่อนสงสัยเราอยากแลนแล้วล่ะค่ะ เราดึงเรากระตุกคักละ <laughs> เดี๋ยวญาญ่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ